สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Nissan NP 300 Navara Cab นะครับ ติดตั้งผ้าใบคลุมกระบะนะครับ ตัวนี้ออกแบบตรงรุ่นนะฮะเป็นรุ่นที่เป็นท้ายตูดเป็ดนั่นเองนะครับตอนนี้กำลังติดตั้งนะครับ หลังติดตั้งเสร็จเราพยายามดึงให้ตึงนะฮะเนื่องจากว่ามันม้วนมาอาจจะมีย่นหน่อยนะครับ เดี๋ยวตากแดดแล้วก็จะยืดออกนะครับ รุ่นนี้เป็นแคปมีคานทั้งหมด 3 ตัวนะฮะคาน 1 เส้น คาน 2 เส้นนะครับคานอลูมิเนียมและคาน เส้นที่ 3 นะครับ สามารถม้วนเก็บได้นะฮะท้ายตูดเป็ดนี่นะคุมมาถึงนี่เลยนะครับ คานอลูมิเนียมเป็นแบบไหนช่างดึงออกให้หน่อยฮะเดี๋ยวขอดูคานอลูมิเนียมหน่อย นี่นะครับช่างดึงออกให้ครับ ให้ดูคานอลูมิเนียมนะครับ เนี่ยครับคานอลูมิเนียมเส้นใหญ่หนาๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นแป๊บอลูมิเนียมไม่เป็นสนิมนะครับมีทั้งหมด 3 เส้นป้องกันเวลาฝนตกนะฮะ น้ำขังนะครับจะได้ตึงตลอดเวลานะครับ นี้แผ่นปิดด้านหลังนะครับ เป็นแบบนี้นะครับออกแบบตรงรุ่นเลยนะครับ สำหรับท้ายตูดเป็ดใน Nissan Navara NP 300 ลูกค้าท่านใดใช้รถรุ่นนี้อยู่ สนใจที่จะติดตั้งนะครับตัวผ้าใบคลุมกระบะ แบบนี้สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง YouTube หรือที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ โทรได้ที่เบอร์ 0819537181 คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ